สวัสดีค่ะ มาพบกับ ที่ กล่องสุ่ม Sylvanian อีกแล้วอู้น่ารักมากเลยอันนี้เป็นลายใหม่นะคะอุ๊ยอยากได้บล็อกบล็อกค่ะ มามาลองแกะกันเร็ว เฮ้ย เฮ้ย บล็อกบล็อก เห็นไหม ดูสิ มีคู่มือด้วย เรามาดูคู่มือกันก่อน โอ้โห ตัวที่แปดคือตัวอะไรอ่ะ งงจัง มันน่ารักมากอะ มาเรามาดูบล็อกบล็อกกัน นะบล็อกบล็อก แกะไงเนี่ย คุณตาหยิบกรรไกรให้หน่อย หยิบกรรไกร นี่นะคะ ดูน้องก่อน น่ารักมาก น้องคือตัวไหนให้ทายในรูปนี้นะคะ
มันดึงเลยไม่ได้เหรอลูก
นี่มันดึงไม่ได้ค่ะแม่ ดึงไม่ได้ค่ะทุกคนดูสิคะ เจ็บมากเลยค่ะ แต่ความจริงมันแกะไม่ออกนะคะ ช่วยด้วย เรามาดูตรงนี้นะคะ
นี่มันแค่ดึงตรงนี้เองลูก
เอา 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 นี่นะคะ โอ้โห
อื
น่ารักมาก
ม
เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่มันไม่ค่อยไอ้นี่กันก่อนนะคะ แล้วเราจะได้เอาสิ่งที่น่ารักเป็นเอ่อตัวที่น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเป็นตะเกียงเหมือนจัสมินเลย รู้สึกเหมือนเป็นจัสมินยังไงก็ไม่รู้นะคะ ถือตะเกียงวิเศษ ถ้าถือตะเกียงวิเศษนี้จริงอ่ะ แม่คิดแม่คิดว่าอลาดินจะออกมาไหม อลาดินจะออกมาไหมยังไม่รู้นะคะ ออกมาแล้วตะเกียงวิเศษไหนลองถือสิ ตุ๊ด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 ทุยหุยอลาดินออกมานิดนึง แต่ปล่อยให้อลาดินนอนพักดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูนี่เลย อุ้ย หนูน้อยบอกบอกน่ารักจะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไม่น่ารักละโชว์ตูด เดี๋ยวนะ โอ้โห มีหางด้วยเหรอเนี่ย มีตุ๊ดตุ๊ดด้วย น่ารักมาก ไม่มัน มาน้องเขาเล่นกับตะเกียง นี่ เรามีอันนี้ด้วยถุงซิปล็อกอย่างเล็กเลย มีน้ำหอมกับโดนัทสตรอเบอรี่ ว้าว นี่ น่ารักมาก ตุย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 การนำหอมอันนี้ น่ารักมากสำหรับคลิปวันนี้สำหรับที่สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย